ดูดวงรายสัปดาห์ช่วง ยี่สิบสาม ตุลาถึง ยี่สิบเก้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับดวงวันเกิดคนที่เกิดวันอาทิตย์ บางสิ่งไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง มีปัญหาจุกจิกกวนใจ แต่คุณจะมีแผนสำรองในการก้าวข้ามผ่านไปได้ ได้เงินมาเพราะความขยัน มีสิ่งใหม่ๆที่สามารถทำเงินให้ได้ เป็นช่วงฟื้นจากการเป็นไข้ ปวดหัว ไม่สบายตัว สำหรับคนมีคู่เป็นช่วงที่ต้องปรับสมดุล หาตรงกลางเมื่อเจอปัญหาถึงเกิดการยอมรับและปรับแก้ไขให้เกิดความสมดุล สำหรับคนโสดอยู่แบบสตรอง เข้มแข็ง แข็งแกร่ง สำหรับคนเกิดวันจันทร์จะมีความหงุดหงิดใจในเรื่องการงานเล็กน้อย ทางด้านเพื่อนร่วมงาน ความสัมพันธ์ การสื่อสารหรือการทำงานไม่ได้ดั่งใจ มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นไปก่อน เรื่องของการเงิน ถ้ามีเท่าไหร่ให้ใช้เท่านั้นไปก่อน ยังมีให้กิน มีให้ใช้ ระวังอาหารการกิน ช่องท้อง ลำไส้ กระเพาะปัสสาวะ สำหรับคนมีคู่ อยู่เหนือคนโสด ต่างคนต่างให้พื้นที่แก่กัน เรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก สำหรับคนโสด มีโอกาสคนเข้ามาในช่วงนี้ เป็นอัศวินขี่ม้า ถือถ้วย ดูดี ใจดี มีลุ้น สำหรับคนเกิดวันอังคาร คุณจะมีโชคกับงานและการเดินทางไปทางถิ่น มีโอกาสได้พบธุรกิจใหม่ที่คิดจะทำ แต่อาจเจอปัญหาและอุปสรรคทำให้เกิดความล่าช้า จะได้ใช้จ่ายไปกับครอบครัว บริวาร คนที่คุณรัก ระวังปวดหัวไมเกรนหรือขั้นเนื้อขั้นตัว สำหรับคนมีคู่ เหมือนอิ่มตัว มีเบื่อเบื่อบ้าง แต่รักก็ปล่อยวาง ไม่อยากคิดอะไรมาก คิดแล้วเครียด ไม่คิดดีกว่า สำหรับคนโสด มีคนเข้ามา แต่ก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อม ต้องดูให้ชัด ขอโสดแบบเสือ ดีกว่าไปเป็นเหยื่อของใคร สำหรับคนเกิดวันพุธ เป็นเวลาที่ต้องรีเซ็ตตัวเองใหม่ ที่ผ่านมาเจอปัญหาพอสมควร เริ่มใหม่ สะสางงาน แล้วลุยใหม่ มองไปทางไหนก็เห็นแต่รายจ่าย มีโอกาสใช้จ่ายไปกับสุขภาพและการเดินทาง ระวังอุบัติเหตุเล็กๆ ที่ทำให้เลือดตกยางออกได้ สำหรับคนมีคู่ อยู่เพื่อ support กันและกัน ทำทุกวันให้ดีที่สุด สม่ำเสมอ สัปดาห์นี้ ระวังได้อยู่ห่างกันหรือมีปัญหาให้ไม่เข้าใจกัน สำหรับคนโสด ระวังคนมีเจ้าของเข้ามาทำให้รู้สึกดี หรือมีความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ระวังเจอรักซ้อน สำหรับคนเกิดวันพฤหัส มีโครงการร้อยแปดแต่ไม่เป็นไปตามแพลน มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในการงาน บางครั้งการรีบไม่ใช่ทางออกของความสำเร็จ มีโอกาสได้เงินจากงานใหม่ เงินพิเศษจากความขยัน ระวังเรื่องไม่คาดฝัน บริจาคเลือดจะเป็นการแก้เคล็ดสำหรับคนมีคู่ มีโอกาสได้เจอปัญหาร่วมกัน ต้องจับมือกันให้แน่น ถึงจะจัดการปัญหาที่เข้ามาได้ หากทะเลาะกันเองจะยิ่งพัง สำหรับคนโสดจะมีตัวเลือกเข้ามามาก ทำให้คุณหวั่นไหว ชุ่มชื่นหัวใจแบบยังไม่ชัดเจนไม่จริงจังสำหรับคนเกิดวันศุกร์มีโชคในด้านการงานผู้ใหญ่ support มีงานที่ดีมีการเงินที่ดีจะมีเรื่องให้ใช้เงินแบบไม่ได้วางแผนแต่ไม่ได้เดือดร้อนเพราะคุณทำงานหาเงินเก่งมีรายได้พิเศษเรื่องสุขภาพมีอาการนอนไม่หลับเครียดปวดหัวสำหรับคนมีคู่อยู่บนพื้นฐานของความมั่นคงเสียสละให้เกียรติไม่คิดเล็กคิดน้อยปล่อยวางสำหรับคนโสดหนุ่มสาวเจ้าสำราญมีคนพร้อมเข้ามาคุยและ support แต่ยังไม่พร้อมและไม่ผูกมัดสำหรับคนเกิดวันเสาร์ทำงานได้ดีตามที่ตั้งใจไว้อาจมีปัญหาเล็กน้อยทำให้ไม่มั่นใจบ้างแต่ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากแต่ไม่ได้เดือดร้อนยังสามารถใช้จ่ายได้อย่าตามใจตัวเองมากเกินไปเรื่องสุขภาพแคล้วคลาดปลอดภัยดูแลตัวเองบ้างหาเวลาพักผ่อนสำหรับคนมีคู่อยู่กันแบบให้พื้นที่ของกันและกันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นแต่ก็มีความสุขในทุกๆวันสำหรับคนโสดเป็นคนที่มีเสน่ห์ระวังคนมีคู่หรือมีเจ้าของแล้วมาทำให้หวั่นไหว หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิตควบคู่ไปกับการใช้สติตั้งอยู่บนความไม่ประมาทแล้วชีวิตจะราบรื่นดวงเปิดดวงปังแน่นอน